สวัสดีครับผมอ้ำ asuradech นะครับสำหรับวีดีโอนี้นะครับก็จะมาแสดงวิธีการอัปโหลด วีดีโอ YouTube นะครับอย่างง่ายๆนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้า YouTube ของเราแล้วนะครับด้วย Gmail ของเรานะครับ ก็จะมีปุ่มอัปโหลดตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งสามารถที่จะ เลือกได้ว่าเราจะไปหน้าไหนนะครับ เรา กดคำว่าอัปโหลดตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเด้งมาที่หน้าใหม่นะครับ ก็ให้เรากดที่รูปลูกศร ตรงนี้ได้เลยนะครับ ระบบก็จะทำการเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับเพื่อเลือกไฟล์ที่เป็นวิดีโอที่เราต้องการอัปโหลดนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไฟล์ที่ต้องการอัปโหลดนั่นเองนะครับ ระบบของ YouTube นะครับก็จะทำการขึ้นขีดนะครับ status นะครับในการแสดงการอัปโหลดนะครับว่า เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับก็ให้เรารอจนถึง 100% นะครับแล้วก็ จะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมานะครับ โดยที่ YouTube นะครับก็จะ ขึ้นนะครับชื่อวิดีโอที่เราตั้งเอาไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นลิงก์นะครับในอนาคตที่วิดีโอนี้จะเข้าไปอยู่นั่นเองนะครับ โดยที่เมื่อเราลองคลิกลิงก์เข้าไปเนี่ย จะพบว่านะครับจะมีระบบของ YouTube นะครับเตือนว่า ตอนนี้ยังไม่พร้อมใช้งานนะครับยังอยู่ในกระบวนการ ยังอยู่ใน process นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าให้รออีกนิดนึงนะครับในการ อัปโหลดนะครับผมก็ให้เราปิดหน้านี้ไปก่อนนะครับ ทีนี้เราลองมาดูฟังก์ชันต่างๆของการอัปโหลด วีดีโอ YouTube กันนะครับ ในส่วนแรกนะครับก็จะเป็น Basic Info นะครับก็เป็นข้อมูล พื้นฐานต่างๆนะครับที่เราจะใส่เกี่ยวกับวิดีโอนั่นเองนะครับ โดยที่จะมีหัวข้อของ Title Description แล้วก็ Tags จากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะปรับแต่งข้อมูลนะครับในส่วนต่างๆได้นั่นเองนะครับ โดยอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็เป็นวิธีการติดตั้ง Google Analytics สำหรับ WordPress นะครับ ก็ ให้เราตั้งเป็นชื่อภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็แล้วแต่เราได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราอาจจะเปลี่ยนภาษาไทยก็ได้นะครับ ว่า วิธีการติดตั้ง สำหรับ WordPress นะครับ และก็รายละเอียดก็แล้วแต่เราจะใส่ได้นั่นเองนะครับ ตรงช่องนี้นะครับเราสามารถที่จะใส่ URL ของ เว็บไซต์เราได้นั่นเองนะครับหรือบล็อกเราได้นั่นเอง โดยวิธีการก็คือให้เราไป Copy นะครับ URL นะครับ จากนั้นให้เรากลับมาที่ YouTube นะครับแล้วทำการ วางลงไปได้นะครับ ซึ่ง เราจะต้องวางในรูปแบบเต็มเลยนะครับก็คือจะต้องมีคำว่า http:// นะครับแล้วก็จบด้วย .com นะครับผม จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะใส่แท็กได้นั่นเองนะครับแท็กก็หมายถึงว่า จะไปขึ้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับวิดีโออื่นๆนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วิดีโอที่ถูกอัปโหลดไปแล้วนั่นเองนะครับก็จะมีวิดีโอด้านข้างนะครับด้านขวามือนะครับ ซึ่งจะขึ้นตาม แท็ก นะครับหรือว่าหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอที่เรากำลังดูอยู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่วิดีโอของเรานะครับจะถูกพบนะครับ ก็มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นนะครับเวลาเราใส่แท็กเหมือนกันนะครับ โอกาสที่วิดีโอของเราเนี่ยจะขึ้นด้านข้างนี้ก็เป็นไปได้สูงนะครับ หลังจากที่มีผู้คนนะครับ อาจจะดูวิดีโอของท่านอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าเมื่อมีคนสนใจนะครับก็อาจจะทำให้เข้าไปดูในวิดีโอของเราต่อได้นั่นเองนะครับ ก็พยายามใส่แท็กนะครับให้เกี่ยวข้องกับวิดีโอนะครับ จากตรงนี้นะครับก็ เกี่ยวกับ Google Analytics นะครับเราก็สามารถ Copy ลงไปได้นะครับ เกี่ยวกับ WordPress นะครับ เกี่ยวกับ Google เฉยๆก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใส่ชื่อ เว็บไซต์ของเราลงไปก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะเลือก Custom Thumbnail นะครับ ในเวลาที่ วิดีโอนะครับแสดงอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับที่เรียกว่า Custom Thumbnail นะครับก็คือจะขึ้นรูปภาพนะครับ เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจนั่นเองนะครับ อย่างในกรณีอื่นๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้ปรับตั้ง Thumbnail นะครับ ก็จะขึ้นอัตโนมัติของ YouTube เองนะครับซึ่ง YouTube ก็จะสุ่มเลือก หน้าตาวิดีโอขณะเล่นมา 3 รูปแบบนะครับ ซึ่งเท่าที่เราดูเนี่ยก็คือรูปภาพไม่ค่อยน่าสนใจนั่นเองนะครับถ้าเรา ปรับตั้งรูปภาพนะครับให้น่าสนใจอย่างเช่นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับผมก็จะทำให้มีโอกาสที่จะคนจะคลิกเพิ่มเข้าไปดูวิดีโอของเราได้เยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อเรากด Custom Thumbnail เข้ามานะครับก็ให้เราเลือก รูปภาพนะครับที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็พยายามให้สอดคล้องกับเนื้อหาของวิดีโอนะครับก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นหน้าต่างแสดงตรงนี้นะครับซึ่งถ้ารูปภาพมีขนาด ใหญ่จนเกินไปนะครับ YouTube ก็จะทำการเตือนนะครับว่า รูปภาพใหญ่เกินไปนะครับก็ให้เราทำการ resize รูปภาพให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราก็ลองปรับแต่งดูว่าตัวหนังสือมันเล็กไปหรือเปล่านะครับเราก็สามารถที่จะไปปรับแต่งรูปภาพให้มีขนาดใหญ่ขึ้นให้เหมาะสมนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะเลือก วิดีโอ สถานะของวิดีโอได้นะครับ ก็คือมี 3 สถานะก็คือว่า มี Publish นะครับ Unlisted นะครับ แล้วก็ Private ในกรณีที่ Public นะครับ ก็คือใครก็ได้นะครับที่ สามารถเข้า YouTube ได้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าดูวิดีโอของเราได้ ก็คือ สามารถดูได้ทุกคนนั่นเองนะครับ ในกรณีที่เป็น Unlist นะครับ Unlist จะดูได้เฉพาะคนที่มีลิงก์นี้เท่านั้นนะครับ ลิงก์นี้เท่านั้นจะไม่ขึ้น ข้อมูลต่างๆภายใน YouTube นะครับ จะถูกซ่อนเอาไว้นะครับ แต่กรณีที่เป็น private นะครับ เจ้าของวิดีโอนะครับ หรือว่าคนที่อัปโหลดเนี่ยสามารถดูได้คนเดียวนั่นเองนะครับ กรณีนี้ก็ขอเลือกเป็น Public เราสามารถที่จะแชร์ได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ หลังจากที่การอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมี 3 ตัวเลือกหลักๆ ก็คือมี Google Plus มี Facebook แล้วก็ Twitter นั่นเองนะครับ จากนั้นเราลองเลือก Facebook ดูนะครับ ก็จะเด้งหน้าต่างขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ระบบก็จะทำการตั้งค่านะครับ ว่าจะแชร์ไปที่ Facebook โดยอัตโนมัติ นะครับ เราสามารถที่จะเลือกหมวดหมู่หรือว่า Category ได้นะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับเนื้อหามากที่สุดนั่นเองนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับก็เป็นวิธีการนะครับ ก็เราอาจจะเลือก how to and style ก็ได้นะครับ จากนั้นก็กด save and share ก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับ การตั้งค่านะครับ Google Analytics นะครับ เราก็ลองทดสอบนะครับ โดยการที่ลองกดคลิกลิงก์เข้าไปดูวิดีโอนะครับ ว่าสามารถดูได้ปกติหรือเปล่า
สวัสดีครับผมอ้ำ asuradech นะครับ
วิดีโอก็ถูก เล่นโดยปกติแล้วนั่นเองนะครับ ก็เสร็จสิ้นในการที่จะติดตั้งนะครับ แล้วก็อัปโหลดวิดีโอนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ